สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ถามกันเขามาหลายตั้งหน้ารอคอยเจ๊ใหญ่นะคะ มื้อนี้จะมาแจ้งข่าวเจ๊ใหญ่ค่ะ เพิ่นว่ามื้อนี้ล่ะค่ะ ปล่อยแน่นอนเนาะค่ะกำลังรออยู่ สั่งตัวไหนออกตัวนั้นเนาะในส่วนเจ๊ใหญ่ท่านผู้ชมก็สิถือกันหลายอยู่เนาะ เพิ่นสั่งล่างเขาก็เอาบนนำเด้อเลขแค่สามหางเนาะท่านผู้ชม อ่า เข้ามาแล้วเนาะอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็รับโทรศัพท์อยู่เบิดมื้อ เจไงมาไปแอดขอเจไงแน่ว่าซั่น <coughs> หนูก็ได้ประสานกันกับเจไงระบาดเนี่ย ตอนนี้ ยังบ่รับอยู่ ตามมื้อมื้อเช้าเนี่ยคุยกันแล้วว่าน่าจะเป็นวันนี้นะคะขับผู้ใดบ่เบิ่งคลิปนี้นี่พลาดโอกาสแน่นอนเด้อค่ะท่านผู้ชมอยากกินนี่ก่อนแป๊บนึง อืมจะคลิปยาแก้เจ็บคอนะคะ นี่ก็คือของเจ๊ใหญ่สั่งออกมาเมื่อกี้นี้เนาะ สั่งกองฉลากให้ออกโพดบ่เพิ่นว่า อันนี้เขาเอาตามเพิ่นเด้อ เพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะตั้งแต่งวดที่แล้วก็คือหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะให้ที่หกสอง หกสาม เจ็ดสองค่ะ เน้นหนักๆคือหกสองจะไปออกหกสามแต่ว่าเลขเพิ่นเนี่ย ส่วนมากนะคะ จะไม่ออกอ่าตัวกลับนะแต่ว่าปกติมันก็บ่ขึ้นบนเด้เพิ่นว่าแต่ว่างวดนี้ทำไมถึงไปขึ้นบนอาจจะ อ่าอาจจะสับสนกับแปดบางทีบอกก็ได้ได้แล่นไปขึ้นบนจังซี่มาแม่นบ่ ตอนนี้กระแสเลขเลขอะไรมาแรงหนูว่าถ้า <coughs> ตอนนี้อ่ะคนล่อล่อล่อเลขเจไงเพื่อที่จะไปจับอ่า ลอตเตอรี่ส่วนนี้ ก็ต้องฟังจากเพิ่นนะคะเออสมมติเพิ่นให้มื้อนี้ไปแล้วบัดนี้สิอั้นบ่ท่านผู้ชมว่า เขาเจ้าสิสั่งอั้นเฮาบ่แล้วก็เสี่ยเล้งกับมื้อนี้คือกันค่ะอืม เสี่ยเล้งหมื่นล้านเฮาเนี่ย มื้อนี้ก็จะได้ปล่อยคือกัน ก็ว่าโทรโทรคุยกับปู่แล้วเนาะค่ะ ที่แรกว่าจะเมื่อวานเมื่อวานโทรไปหาปู่ปู่ก็บ่รับโทรศัพท์ปู่สัญญาณไม่ดีเด้อค่ะสัญญาณไม่ค่อยดีนะคะอันนี้ก็คือของ อ่าในส่วนของเสี่ยเล้งเนาะค่ะที่ถามเขามาหลายว่าแอดเจ้าก็บ่ตามเสี่ยเล้งแน่มันเพิ่งหลุดงวดเดียวบ่แม่นบ่ตามนี่ท่านผู้ชม ตามค่ะ ตามตลอดนะคะ แล้วกะมื้อนี้ค่ะ อ่า ก็จะมีตัวเลขของคุณพ่อท่านหนึ่งเด้อออกมานำเสนอให้คุณพ่อใจร้อยเอ็ดค่ะของเพิ่นบนอย่างเดียว แล้วก็มื้อนี้น่าจะได้ปล่อยที่แรกว่าจะเว้าเมื่อวานเนี่ยค่ะเอาเอาลงกันเนาะปวดแขน จะเว้าเมื่อวานแล้วไม่ได้เว้าเนาะอืมก็คือเอาคลิปนี้มาบอกก่อน เพื่อที่จะบ่ได้โทรถามเนาะค่ะ โทรถามน้องแต่หกโมงเช้าเท่าปานนี้ ออกไปเนาะสิออกจากโมงเนาะอิหยัง ก็เลยเออเดี๋ยวเฮ็ดคลิปแจ้งบอกข่าวคุณพ่อคุณแม่ก็น่า อืมว่าเวลาตอนนั้นตอนนี้คุณพ่อยังบ่ได้กดออกกดเข้ากดออกกดเข้าเนาะ ดูที่ช่องอ่าทางทีมงานบุญพารวยเท่านั้นเด้อเจ๊ใหญ่สั่งออก บางเทื่อนะคะก็ยังบอกว่าเออตอนนี้เจ๊ใหญ่ อ่าทางใดเป็นของจริง ของปลอมกันแน่อันนี้หนูบ่รู้เด้อว่า ของจริงของปลอมอยู่ไสแต่ว่าเลขที่อ่าเพิ่นให้มาน่ะคือแม่นนะคะคือถูก ถ้าบ่รู้ดอก ว่าเออทางคุณเพิ่นก็เอามาเจ๊หยอกเจ๊ใหญ่คือสับสนแท้ว่าซั่นเอ้า มันมีเจ๊ใหญ่อีกบ่ค่ะท่านผู้ชม ยังมีเจ๊ใหญ่อีกแม่นบ่ ขอขอถามคุณพ่อคุณแม่เบิ่งก่อน หนูว่ามีแต่เจ๊ใหญ่ทางนี้แหม เจ๊ใหญ่ทางอ่า ทางไหนบุเห็นท่านผู้ชมโทรมาบอกว่าเขาปล่อยมาแล้วเด้ว่าซั่น ถามเลยเด้อเจ๊ใหญ่ทางของเจ๊บุญยังไม่ปล่อยน่าจะเป็นวันนี้มื้อนี้เลยล่ะตอนแลงๆตอนเย็นละไปหาโมงแลงนี่ล่ะเอ้า คันหัว หนูปวดหัว ปวดหัวนำมัน นี่ล่ะว่าเลขปล่อยแล้วบางคนก็ว่าเพิ่น แต่อ่าบางคนก็แคปหน้าจอมาตัวนี้บ่แอดตัวนี้บ่แอดมันจะไปดัง กับอันของอันอาจารย์อืดบ่แอดว่าซั่น อาจจะไปตรงกันบ่ว่าซั่น อืม เฮาก็บ่รู้เนาะว่าจะตรงบ่รอจังว่า อยากได้เลขต้องใจเย็นๆเด้อคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นอาจจะกันกล่องเพิ่นมาอย่างดีเนาะค่ะเลขแค่สามหางเองอ่า แล้วก็ก็คือ เลขมีที่มาเจ็ดหางแตกของอ่าคุณยายที่เพิ่นเอามาให้นั่นล่ะน่าจะเป็นวันเสาร์เด้อค่ะวันเสาร์ เสาร์พุ่นละเสาร์หน้าพุ่นกาเลขที่ออก งวดนี้เลขออกวันหยังคือวันศุกร์ใช่ไหมคะ ให้ออกวันศุกร์เนาะ ออกวันที่สิบหกกุมภาพันธ์วันศุกร์ไหม อืม คิดว่าวันนี้น่าจะมีแปดไหมคะ อืม มื้อสองก็ได้เบิ่งเลขมีที่มาชุดสามตัวตรงๆไปแล้วเนาะ แปดหางแตกนะ ได้ตรงไปเรียบร้อยแล้ว นี่แหละจับตามองนี่แหละอ่าเจ๊ใหญ่สั่งออกนี่นะท่านผู้ชมแล้วก็ล่อ อ่าเลขชายเลขน้องชายแอดฝันนะคะ ยังรออยู่โทรไปถามมันแล้วมันยังบ่ฝันมาสั่น คันฝันเราติดฟ้าวโทรไปบอกก็เลขสายพญานาคเนาะท่านผู้ชมมึงดู ให้เจ็ดสามวงกลมให้พร้อมออกเจ็ดอันให้หกสามให้เจ็ดสามออกหกสามนี่แหม แค่เลขสองหางห้างเดียวไม่หางเดียวห้างเดียวไม่สองหางเนี่ยท่านผู้ชมลองเบิ่งรถนี่ อืม งวดนี้ถ้าได้มากก็สิฟ้าวไม่บ่รู้ว่าสิมีโอกาสสิเห็นเพิ่นบ่แต่ว่าถ้าบ่มีก็คือเอาเบอร์โทรเพิ่นไว้แล้วล่ะแล้วก็จะได้โทรสอบถามให้คุณพ่อคุณแม่เนาะก็คือเลขสายพญานาคถือว่าใกล้เคียงนี่ค่ะเฉียดแต้มเดียวนึงเนาะ ให้เจ็ดสามออกหกสามแมวอุ้ยเสียดายเสียดายคันออกเจ็ดสามนี่นะว่าเจ้ามือจ่ายเงินยังบ่ครบซ้ำตอนนี้จ่ายยังบ่เบิดซ้ำแต่เขาจะได้บ่ได้บุคันออกเจ็ดสามวันนึงหั่น คำพ่อเจ๊ไงแล้วบอกว่าเลขที่เจ๊จะปล่อยไปเนี่ย รับรองว่ามันไม่ไปตรงกันกับอ่าเลขอ่านใครแน่นอน กล้าการันตีเลยว่าซั่นเพิ่นว่าหนูก็เลย มันแม่นอยู่บ่กระแสเขาเจ้ามันคือมาสองงวดสามงวดแล้วคันว่าสิบ่ให้มีสี่นี่ก็สี่มาสองโต สิบ่ให้มีเจ็ดจังซี่สิบ่ให้มีเก้าก็เก้ามาสองโตบัดนี้งวดว่างนึงนั่นสิบ่ให้มีแปดผู้ใดสิบ่ย้านเนาะคุณพ่อคุณแม่ว่าบ่เลขติดแปดเนาะ เจ้ามือจนเอามาคืนเบิดเสียเล่งเมาซื้อน่ะ เจ้ามือน้ำมันเฮาน่ะ บ่ขายใจบุญจนศูนย์ใจบุญมันจะออกไหมแม่อย่าออกนะแม่ศูนย์แห้งเขาเอามาคืนนะผู้ชม มือก็จังอ่ะ เสาร์วันหวยออกเอามาคืนจนบัด บ่ได้จักบาทแปดสองนะ คันแม่นออกนี่สิเสียใจอย่างมหันต์ก็สิมีแต่เสียเล่งหมื่นล้านซั่นตัวเพิ่นได้เนาะ อันนี้ก็คือ ดี เอ็น เอ เก่าของน้องชายแอดตั้งแต่งวดที่แล้วคือกันเนาะค่ะอันนี้น้องชายฝันแม่นท่านผู้ชมลองจับตาเบิ่งดีๆเด้อเบิ่งแต่ละหัวข้อดีๆถ้าถ้าใจบุญขึ้นว่าเลขน้องชายแอดฝันแม่นนี่ก็จะเป็นน้องคนนี้ล่ะที่เพิ่นฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะมันสี่สามหกศูนย์อ่าเพิ่นจับแยกให้มีสี่สามหกศูนย์เพิ่นว่าสี่สามมันออกยากบ่ต้องเอา วงไปที่หกศูนย์แล้วก็จับคู่ให้สามหกศูนย์เลยว่าซั่น แต่ว่าก็ดีใจนะคุณพ่อคุณแม่นี่เนาะ ถือโตดก็ยังไข่แต่ว่า นี่ล่ะรอเบิ่งว่ามันจะอั้นบ่งวดนี้ทีนี้หนูว่าหนูก็ย้านมันอั้นแท้คนคือรอหลายแท้ เลขเจ้ใหญ่เฮาน่ะแล้วก็หลักร้อยเนาะค่ะ หลักร้อยก็ให้มาแล้วเด้อรอรุ่นเด้อ หลักร้อยสูตรใหม่นะคะสูตรเมื่อกี้เข้ามาแล้วแปดงวดแต่ว่าหลุดหลุดงวดเดียว คุณแม่บอกว่าโล โลอ่านั่น พิมพ์เลยลูกเอาสูตรใหม่หลักร้อยโคตรแม่นเท่านี้เอาสูตรใหม่นับตั้งแต่งวดมันออกเจ็ดห้าเจ็ดมาเนาะค่ะจนปัจจุบันจนฮอดศูนย์หกสามสูตรนี้มันเข้าตลอดมันยังบ่หลุดเพิ่นว่างวดนี้ก็ให้มาแล้วเด้อรอจับตาดีเดี๋ยวแอดจะบอกให้ฟังค่ะก็คืออ่าเลขหลักร้อยโคตรแม่นตัวเดียวเด้อค่ะอ่า นี่ล่ะก็เลยอยากมาแจ้ง แจ้งข่าวของเจไงท่านผู้ชมฟังเออตอนนี้ก็ยังดังอยู่ในโทรศัพท์ค่ะโทรมาปันไดสิปล่อยน้อปันไดสิปล่อยน้อขอพึ่งใบบุญของอัน เจใหญ่แน่พึ่งบารมีแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าแล้วก็อ่าวันที่สิบหกนะคะได้ยินนะคะ ข่าวๆว่าเจใหญ่เพิ่นจะเดินทางขึ้นมาตรงวัดตรงนี้เพิ่นจะขึ้นมาแก้บนเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ กำลังนี่ล่ะเพิ่นกำลังประสานอาจจะได้รู้เรื่องบ่มื้อนี้มื้ออื่นนี่ล่ะมั้ง อ่าเรื่องอันที่ว่าเพิ่นจะขึ้นมาแก้บนนะคะ นั่นล่ะ เพิ่นเดินสายทำบุญอย่างเดียวเจใหญ่โอ้ยดีดี อนุโมทนานำเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นก็ได้บุญเนาะค่ะท่านผู้ชม การทำบุญนี่เป็นสิ่งที่ดีมากมากเลยอ่า ก็คือนี่ล่ะรอกันค่ะรอต่อประมาณห้าโมงแลงเนาะ เดี๋ยวเว้าให้ เดี๋ยวใจบุญ เอามานำเสนอรอฟังให้ดีๆนะคะสำหรับเจใหญ่พลาดไม่ได้เลย ถ้าผู้ใดพลาดบ่ได้เงินเด้อค่ะงวดนี้เพิ่นแห้งมั่นใจคัก มั่นใจคักก็เก้าอีกงวดเมื่อกี้ขนาดว่ามั่นใจมันไหนดิน่ะ งวดนี้ยิ่งกว่ามั่นใจนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะตอนนี้เวลากะ จอจันเข้ามาแล้วค่ะพอสมควรแล้วเนาะเจะเบิ่งขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ อ่าถูกเลขน้ำเจใหญ่ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เฮงๆ ปังๆ รอกัน เจอกันตอน ห้าโมงเย็นค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ